พาลูกหนีพ่อเที่ยว
โลหะปราสาท วัดราชนัดดารามวรวิหาร มีลักษณะศิลป์สถาปัตยกรรมไทย เป็นปราสาท 3 ชั้น มียอด 37 ยอด หมายถึง โพธิปักขิยธรรม 37 ประการ กลางปราสาทเป็นช่องกลวงจากฐานตลอดยอด มีซุ้มต้นใหญ่ สูงถึงยอดปราสาทเป็นแกนกลาง เจาะลำต้น ตอกเป็นบันได เวียนขึ้น 67 ขั้น เริ่มก่อสร้างในปีพุทธศักราช 2394 นับจากปีที่เริ่มสร้าง วัดราชนัดดารามได้ 5 ปี แต่ก่อสร้างสำเร็จเป็นเพียงปราสาทโกลน ก็สิ้นรัชกาล ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ไม่ปรากฏหลักฐานเกี่ยวกับการก่อสร้างโลหะปราสาท จนมารัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระประสิทธิ์สุตคุณ เจ้าอาวาส ได้ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตบูรณปฏิสังขรณ์หลายครั้ง ตามแต่กำลังทุนทรัพย์ที่หาได้ โดยบูรณะตั้งแต่ชั้นบนลงมา คือ ทำพื้น ก่อมณฑป โบกปูนสีแดง ยกฉัตร ยอดเจดีย์ที่ชั้นบนสุด และชั้นที่สองทั้งหมด ยังเหลือแต่ชั้นล่างสุดที่ไม่ได้บูรณะ การบูรณะโลหะปราสาทครั้งใหญ่ ดำเนินการในสมัยพระราชปัญญาโสภณ ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาส ร่วมกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ในปีพุทธศักราช 2506 ทั้งนี้ได้พยายามรักษาแบบแผนดั้งเดิมของโลหะปราสาทในสมัยรัชกาลที่ 3 ไว้ให้มากที่สุด นับว่าโลหะปราสาทได้บูรณะปฏิสังขรณ์จนเสร็จสมบูรณ์ในครั้งนี้ โดยกรมโยธาเทศบาลเป็นผู้รับผิดชอบในครั้งนี้ เมื่อครั้งที่รัฐบาลจัดงานฉลองสิริราชสมบัติครบ 50 ปี ระหว่างปีพุทธศักราช 2538 ถึง 2539 พระบาทสมเด็จ พระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้กำหนดการพระราชพิธีบรรจุพระบรมสารีริกธาตุประดิษฐาน ณ พระเจดีย์บุษบก โลหะปราสาท เป็นพระราชพิธีแรก แห่งการทรงบำเพ็ญพระราชกุศล และได้เสด็จพระราชดำเนินมาทรงประดิษฐาน พระบรมสารีริกธาตุ เมื่อวันจันทร์ที่ 27 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2538 สืบเนื่องจากโอกาสดังกล่าว โครงการบูรณะโลหะปราสาทครั้งล่าสุด จึงได้กำเนิดขึ้น ในพุทธศักราช 2539 สาระสำคัญของโครงการนี้ ประกอบด้วย งานบูรณะปฏิสังขรณ์โลหะปราสาท เริ่มจากยอดมณฑปกลาง เปลี่ยนวัสดุมุง และเครื่องประดับหลังคา เป็นโลหะและทองแดงรมดำ โดยมีนาวาอากาศเอก อาวุธ เงินชูกลิ่น ยศในขณะนั้น ปัจจุบันเป็นยศ พลอากาศตรี ศิลปินแห่งชาติ เป็นสถาปนิก นายสุทิน เจริญสวัสดิ์ เป็นวิศวกรโยธา และนายประพิษ แก้วสุริยา เป็นผู้ควบคุมงานก่อสร้าง ในปีพุทธศักราช 2555 กรมศิลปากร ร่วมกับวัดราชนัดดาราม วรวิหาร จัดโครงการบูรณะโลหะปราสาท วัดราชนัดดาราม โดยการปิดทองคำเปลว บนยอดทั้ง 37 ยอด โดยเริ่มดำเนินการจากชั้นบนสุด ลงมาแล้วเสร็จ ในปีพุทธศักราช 2560
ขณะนี้เราอยู่ที่ โลหะปราสาท เมื่อกี้เราไปตรงไหนมานะ ไปป้อมมหากาฬนั่นไง เห็นยัง เห็นดอกไม้ตรงนั้นยัง
แต่ตอนเนี้ยกลัวความสูง
นี่คือ พี่ไปดูน้องแป๊บนึงนะ
สูงนะ คนเก่ง